ตอนนี้ระหว่างทางเราแวะ ทานกาแฟนะคะ หลังจากที่เราออกจากเซ็นทรัลกันมาแล้วนะคะ จะให้ดูนะคะ ร้านร้านกาแฟนี้จะติดกับสิงห์ปาร์คนะคะ ป่าดงดิบคล้ายๆกับป่าดงดิบอะ ดีนะใส่รองเท้าแบบนี้มา มันกันทากกันอะไรได้ adventure นิด เดินเร็วๆเดี๋ยวล้ม เนี่ยที่มีมีม่านเนี่ย เอาลาเต้ป่ะ
มันเป็นนั่งพื้นนะคะ
อ๋อเหรอ วันนั้นนั่งมาได้อืมอืม
ถ่ายรูปเฉย
เป็นผีบ้า
ๆเอาหูฟังไว้ไหนไม่รู้
เอ้า
ไว้ที่ช่องลมหน้า
ต้องทำสวยหรอก เอาไปเลย
ของโปรด
ของบัวใส่
อันนี้ไม่ได้ ต้องใส่ที่หู
ใส่ที่หู ใส่ที่อื่นไม่ได้
เอาไปใส่ไหม
ร้านสวยไหมคะ?